สวัสดีครับ สมชายไร่แสนสุขนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ดีๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ อยากจะปลูกแตงโมหรือ ดึงสายน้ำหยด ในแปลง แตงหรือ ทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวกับสายน้ำหยดนะครับแล้วก็จะแนะนำอุปกรณ์ดีๆที่ ดึงสายน้ำหยดได้เร็วนะครับดึงคนเดียวแล้วก็ได้เร็วด้วยนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำวิธีการ ทำนะครับอุปกรณ์ของเรานะครับ วันนี้เราก็เป็นวันที่ มาปลูกแตงโมนะครับก็มี คุณยายนะครับ จ้างคุณยายมาปลูกแตงโมช่วยนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ ที่เครื่องอุปกรณ์ที่เราดึงสายน้ำหยดกันนะครับก็จะเป็นรูปลักษณะนี้นะครับ ดึงได้รวดเร็วนะครับและดึงได้ตรงนะครับ แล้วก็ออกแบบมาเพื่อ เรา ใช้งาน คนเดียวนะครับดึงคนเดียวทำคนเดียวนะครับอย่างนี้นะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับ เห็นนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ เป็นคล้ายๆโต๊ะสี่เหลี่ยมยาวนะครับแล้วก็จะวาง สายหยด นะครับก็จะวางสายหยดอย่างนี้นะครับ นี่ก็อันนี้ถ้าใครมีตู้เชื่อมก็ทำโค้งๆนี้ก็ดีนะครับทำเหล็กโค้งๆนี้แต่เราไม่ได้ทำเราใช้ไอ้ สายอันนี้รัดเอานะครับสายน้ำหยดที่มันเก่าแล้วเอามามัดเพื่อดึงสองหูนะครับ เห็นไหมครับก็จะดึงสองหูนะครับ นี่เราก็เป็นเหล็กนะกลมนะครับสำหรับเอา ไว้เสียบสายน้ำหยดนะครับ เสียบไอ้ สายน้ำหยดที่เราจะดึงไปนะครับ การที่เราจะดึงได้สะดวกเราก็ต้องเอาตัวนี้เห็นไหมครับเราก็จะดึง ตัวนี้นะครับเราก็จะสอดมามันจะมีเหล็กล่างครับเหล็กคานล่างนะครับ เหล็กคานล่างตรงนี้นะครับ ให้มันติดกับดินนะครับ ติดกับดิน แล้วเราก็เอาเสียบเข้าตรงข้างล่างนี้นะครับ เสียบข้างล่างใต้คานนะครับดูลักษณะนี้เห็นไหมครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหมโครงสร้างนะครับที่เราทำ แล้วก็ จะดึง ตัวนี้มันจะอยู่ข้างล่างนะครับเห็นไหมมันก็จะติดกับดินแปลง นะครับมันไม่ได้ถ้าอยู่ข้างบนถ้าสายน้ำหยดมันอยู่ข้างบนอย่างลักษณะนี้ครับ มันก็จะเดินเวลาเดินสายน้ำหยดไปนะครับมันก็จะ ไม่ค่อยอยู่บนร่องนะครับจะตกร่องนะครับ มันก็จะไม่ดีนะครับ เราต้องเสียเวลาต้องเดินมาไล่สายน้ำหยดให้อยู่บนร่องนะครับ ถ้าเราทำอย่างนี้นะครับรับรองไม่มีตกร่องนะครับ ดึงครั้งเดียวแล้วได้เลยนะครับ แม่สอดข้างล่างอย่างนี้นะครับสอดมาข้างล่างใต้ขาแล้วก็กดนี้ให้แน่นๆหน่อยนะครับกดลงต่ำๆนะครับ แล้วเราก็ดึงนะครับ ดึงเวลาดึงเราก็ไม่ต้องยกสูงมากนะครับเพราะว่าเผื่อมีลมนะครับ มันจะพัดสายของเราออกจาก ร่องแตงโมของเรานะครับแล้วก็ให้ดึง ต่ำๆนะครับ แล้ว สายน้ำหยดก็อยู่บนร่องเลยนะครับไม่ตกร่องนะครับ มาดูการดึง กันนะครับเห็นไหมครับเราก็จะดึงต่ำๆอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีตัวตรงบนที่อยู่คานเหล็กมันก็จะ กดสายน้ำหยดให้เราอยู่ติดกับร่องนะครับติดกับดิน จะไม่ปลิวไปไหนนะครับ ทำคนเดียวก็ได้นะครับไม่ยากนะครับนี่ นะครับลักษณะของ แท่นที่เราทำมานะครับเราออกแบบเองทำเองนะครับนี่ เพื่อมาใช้งานกับการดึงสายน้ำหยดโดยตรงนะครับ เรามาดูการสาธิตการดึงสายน้ำหยดกันนะครับ ถ่ายคนเดียวทำคนเดียวนะครับนี่ เราก็เห็นไหมครับเราก็จะดึงเห็นนะครับดึงเห็นนะครับก็จะลงต่ำๆอย่างนี้ครับนี่เราพยายามดึงชิดๆสา ชิดๆแปลงเอาไว้นะครับแต่อันนี้แตงโมเราปลูกไปแล้วนะครับ ก็กำลังต้องการน้ำนะครับเราก็ต้องรีบดึงอย่างเร่งด่วนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวแตงเหี่ยวนะครับ เราปลูกแตงโมนะครับวันนี้ นะครับดูกันดึงยังไงครับดู แท่นก็จะหมุนมาเลยนะครับ วันนี้ ว่าจะสาธิตกับ แม่บ้านนะครับแม่บ้านก็กลับบ้านก่อน นะครับ วันนี้ก็เลยต้องทำคนเดียว นะครับถ่ายคนเดียวทำคนเดียวเลยนะครับ ก็มีคุณยายที่ปลูกแตงโมอยู่ก็ จะให้คุณยายก็พอดียายยังปลูกแตงโมอยู่นะครับ ก็เสียเวลา <laughs> วันนี้ก็เลยต้องดึงเองทำเองนะครับ เห็นไหมครับ นี่ร่องที่เรายังไม่ได้ดึงสารหยดไปนะครับนี่ ก็ คุณยายทุรุ่นกำลังปลูกแตงโมไปอยู่นะครับแล้วก็เราก็จะดึงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เหนื่อยด้วยนะครับนี่แดดก็แดดร้อนก็ร้อน เพราะหาเทคนิคใหม่ๆอุปกรณ์ใหม่ๆนะครับอยากให้เพื่อนๆลองทำดูนะครับ อาจจะดีสำหรับ เพื่อนๆหลายๆคนที่คิดจะ หาวิธีการดึงสารหยดแบบใหม่ๆได้รวดเร็วนะครับ อันนี้เราแค่ ถ่ายทำให้เพื่อน ดูนิดๆหน่อยๆนะครับ แค่เราทำ จริงๆจังๆนะครับก็จะเร็วนะครับถ้าไม่ติดผมถ่ายวิดีโออยู่นะครับก็จะดึงได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็ลมแรงนะครับวันนี้ลมแรง แล้วก็ ดึงไปเรื่อยทำไปเรื่อยนะครับนี่ เห็นไหมครับตรงวิ่งเลย ไม่มีตกเลยนะครับนี่ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตอนท้ายๆนะครับแล้วก็มัด เกี้ยวธรรมดาก็ได้นะครับมัดเกี้ยวเอานะครับ เราจะเกี้ยวให้ดูนะครับเราจะเกี้ยวอยู่ ก็เราทำคนเดียวถ่ายคนเดียวนะก็อาจจะไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่นะครับ ก็จะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีวิธีใหม่ๆแล้วก็เอาดินนี่ถมนะครับเราดึง นี่นะครับเดี๋ยวก็เอาดินอันนี้ก็เรามัดแล้วนะครับตัวนี้ เรามัดหางมันเรียบร้อยแล้วนะครับ มัดหางเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะเอา ดินนะครับดิน ที่อยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะถม ตรงที่เรามัดไว้นะครับ ถมนะครับถมแล้วก็ ให้แน่นๆนะครับเอาให้มันจะให้มันหลุดออกนะครับถมไปเลย นะครับ แล้วก็เอาตีนสะกดเหยียบแน่นๆหน่อยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จพิธีแล้วนะครับแล้วไปดู แล้วเราก็จะไปต่อ สายข้างหัวบนข้างบนหัวตรงวาล์วนู่นนะครับ อันนี้คุณยายก็ปลูกก็จะเสร็จแล้วนะครับนี่ ก็เหลือนิดเดียวนะครับ แต่อาจจะต้นกล้าเราทำแถวไว้ 2-3 แถวอาจจะ ไม่พอนะครับอาจจะต้นกล้าหมดแล้วนะครับ เพราะว่าปกติเราก็คำนวณต้นกล้ามาพอดีนะครับแต่วันนี้อาจจะเนาะคนเรามันก็ไม่แน่นอนก็มี ทีบ้างห่างบ้างเรื่องปกตินะครับ ก็เรื่องปกติ แต่เราจะปลูกต้นจะแตงโมเราก็ต้องเผื่อต้นกล้าไว้นะครับ เผื่อต้นกล้าไว้เวลาทำแปลงมานะครับเราก็จะพอดีนะครับ คุณยายก็สบายแล้วครับวันนี้สีพุย <laughs> สีพุยวันนี้เสร็จตะวันวันนี้ เพราะว่ามีแต่มืออาชีพนะครับคุณยายก็ทำประจำ คุณยายสีพุยแล้วนะครับวันนี้ ทำเสร็จตะวันเลย นะครับ วันนี้เสร็จตะวันเลยแต่ทุกครั้งนะคุณยายก็เสร็จตะวันอย่างนี้แหละทุกวันนะครับทุกครั้งนะครับเพราะว่ามีแต่คนเก่งๆนะครับ ปลูกเร็วนะครับ แล้วก็เอาดินทับๆเอาไว้นะครับเผื่อ ลมมันจะ เป่าปลิวหนีนะครับเราก็ต้อง เอาดินทับๆสายเอาไว้นะครับ ทับๆสายไว้นิดหน่อยนะครับอย่างนี้นะครับทับเอาไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็จับก้อนทับๆไว้แค่นี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็อีกแค่2แถวเราก็จะเดินสายน้ำหยดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ใช้ท่อ PE จะดีที่สุดนะครับ มันจะไม่ได้ต่อเยอะนะครับ ท่อ PE นะเราใช้ท่อ PE เอานะครับ ท่อ PE นะครับ ดูทบทวนไอ้ แท่นดึงสายน้ำหยดเรานะครับ ดูให้ดี ดูนะครับเห็นไหมครับ ออกแบบยังไงก็ได้นะครับ ให้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะดึงง่ายนะครับ นี่ก็ท่อ PE ของเรานะครับ ท่อนนึงก็ ยาว 50 เมตรนะครับ แล้วก็ หนา ความใหญ่นะครับ ความใหญ่ของท่อก็2นิ้วนะครับ ความหนาก็ 6.3 มิลนะครับ คุณยายก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สีพวยแล้วนะครับ เสร็จเร็ว นะครับ แบบสบายๆเลย ต้องปลูกที่นั่นก็ได้ยายไม่ต้องปลูกอีกก็ได้ เอาไว้เผื่อ ได้ปลูกแล้วก็ปลูกไปเผื่อไว้ซ่อม <laughs> เหลือนิดหน่อย อันนี้แหละครับ เพราะว่า เสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว
น้ำเลย
แล้วก็จะเปิดน้ำลดนะครับนี่ ตามจริงเราก็ต้องปลูกน้ำลดเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมัน เหี่ยว แต่บังเอิญวันนี้เรา ฝนมันตกใส่แปลงเลยโอกาสที่เรามาปลูกเลยก็ต้อง ยังไม่ต้องลดนะครับ แต่ก็ปลูกเสร็จแล้วค่อยลดก็ได้นะครับ ไงก็ฝากติดตาม ช่องของเราด้วยนะครับ ถ้ามีประโยชน์ดีก็แชร์นะครับ มีสิ่งแล้วก็ติดตามของเราจะอาจจะมีสิ่งใหม่ ๆ ที่ จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ จะ ทำให้เพื่อนดูนะครับแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ